สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้อำมาอยู่นี่เจ้า ถ้ำหลวงผาเวียง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนเจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปดูบรรยากาศภายในถ้ำ อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยเจ้า ไป พร้อมกั๋นหรือยัง เฮาไปลุยดูถ้ำตวยกั๋นเจ้า ไป
เจ้า ตี้นี่ก็คือบรรยากาศของถ้ำหลวงผาเวียงนะเจ้า ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้า จังหวัดลำปูนนะเจ้า เส้นทางก๋านเดินขึ้นหรือว่าก๋านขับมอเตอร์ไซค์ขึ้น อาจจะลำบากนิดหน่อยนะเจ้า แล้วต๋อนตี้อำขึ้นมาเนาะ อำบ่ได้แลกเหรียญ 10 ขึ้นมา แล้วอำก็มาช่วงเย็นแล้วนะเจ้า พระครูด้านล่างเปิ้นบอกไว้ว่า ในวัด ในถ้ำแห่งนี้นะเจ้า จะมีไฟส่องเข้ามาเพียง 100 เมตรนะเจ้า หลังจากนั้นเฮาจะต้องเอาเหรียญ 10 สี่เหรียญหยอดในตู้เพื่อเปิดไฟ ถึงจะเป๋นทางเดินเข้าไปหื้อเฮาได้นะเจ้า แต่ว่าถ้ำนี้นะเจ้า เป๋นถ้ำตี้มีโพรงคูหาขนาดใหญ่ และลึกเข้าไปในภูเขาเป๋นระยะทางตี้ยาวขนาดเลยนะเจ้า แล้วในถ้ำหลวงผาเวียงยังมีช่องชั้นคูหามากมาย แล้วก็แบ่งเป๋นห้องตึงเก้าห้องนะเจ้า มีหินยอกหินย้อยตี้งามต๋ามธรรมชาติ ถ้าได้โดนไฟ โอ้ ยิ่งจะสะดุดสะท้อนนี่คือแบบว่าระยิบระยับวาบวาวขนาดเลยอี้นะ เปิ้นว่ากั๋นนะเจ้า แต่วันตี้อำขึ้นไปมันเป๋นต๋อนเย็นแล้ว แล้วอำก็บ่ได้แลกเหรียญขึ้นไป บ่มีเหรียญเลยนะเจ้า ก็เลยได้เข้าไปแค่ 100 เมตร คือในช่วงตั๋วหน้าถ้ำนะเจ้า ตันได้ไปไหว้พระพุทธรูปเปิ้นอยู่นะเจ้า ขอบอกว่าบรรยากาศของถ้ำมันอาจจะมืดๆ วังเวงนะเจ้า เพราะว่าตั๋วอำบ่มีเหรียญส่องไฟหื้อเปิ้นเลยนะเจ้า ถ้าว่ามีเหรียญส่องไฟ มันอาจจะสวยงามสว่างไสวกว่านี้ อำปักหมุดหื้อเลยนะเจ้า ตี้นี่ถ้ำหลวงผาเวียงบ้านโฮ่ง ใผตี้อยู่ลำปูนบ่ควรพลาดเลยนะเจ้า เป๋นอันซีนแหมอันซีนนึ่งตี้น่าอัศจรรย์ของลำปูน ลำปูนเฮามีอะหยังดีๆ หื้อได้ดูมาตลอดเลย อันคลิปนี้อำขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อ ไปแล้วจ้า